เชิญครับ
ท่านประธานสภานะครับ คือ
ไหนเรียกเป็นประธานสภาเลยนะ
เริ่มต้นที่ครอบครัวก่อนนะครับ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ
ครับ
คือครอบครัวอบอุ่นแล้วจะเกิดภูมิต้านทานนะครับ
ภูมิต้านทาน
ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดการปัญหาการคอร์รัปชันนะครับ คือเน้นเศรษฐกิจพอเพียงก่อนนะครับทุกครอบครัวนะครับ
ครับ
ซึ่งปัญหาปัจจุบันนี้เกิดจากรถพุ่มพวงจะมีทุกหมู่บ้านนะครับ
อืม
คือมีรายจ่ายทุกวันนะครับ ก็อยากให้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับนั่นคือภาพความหวังของอำเภอน้ำขุ่นคือทุกหมู่บ้านอยู่อย่างพอเพียงมีภูมิภูมิคุ้มกัน
อยู่อย่างพอเพียงมีภูมิคุ้มกัน
ครับ
แล้วครอบครัวจะเข้มแข็งนี่พอมีวิธีการไหมครับ เริ่มมันต้องทำยังไงต้อง ต้องทำยังไงต้องออกเสียงตามสายต้องเดินรณรงค์ต้องออกทีวีหรือต้องยังไงให้ชัดเจนได้ไหมครับมีรูปธรรมไหม
ก็หาครอบครัวตัวอย่างก่อนนะครับ
หาครอบครัวตัวอย่างก่อนอ่าชูครอบครัวตัวอย่างก่อน
ครับ
ในน้ำขุ่นที่พอมีบ้างไหมครับครอบครัวตัวอย่าง
พอมี
ครอบครัวของพี่นี่เป็นครอบครัวตัวอย่างไหมขอโทษมีมีมีลูกกี่คนนะตอนนี้
ลูกหนึ่งคนครับ
หนึ่งคนแล้วภรรยาเหรอฮะ
หนึ่งครับ
อ๋อ คิดว่าจะหลงคนแล้วนะไม่หลงคนนะภรรยาหนึ่งคนนะครับอ้าวขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ